สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง Toyota อีกแล้วครับผม วันนี้พบกับเซลล์ปลั๊ก Toyota หนึ่งเก้าแปดแปดอีกแล้วครับ วันนี้เซลล์ปลั๊กจะพามาดูครับผม ตัวนี้เป็นรีโวสี่ประตูครับ ตัวดี Prerunner ตัวยกสูง โฉมใหม่ล่าสุดครับตัวนี้ โฉม สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่ง minor change มา ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นรถรอส่งมอบครับกำลังแต่งรถครับ ตัวนี้ลูกค้าทำการแปลงหน้าครับ เป็น GR Sport เหมือนตัวท็อปล้านสามนะครับ ตัวนี้ แปลงด้านหน้า GR Sport นี่ครับ กระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีชายโครงด้านล่างครับ ตรงนี้ก็เป็น GR Sport ครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่แท้นะครับทำสีที่ศูนย์ตัวนี้ หล่อมาก ล้อนะครับสำหรับล้อตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อของ Oasis ขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่ครับ ใส่ยางออฟโรดครับ ตัวนี้เป็นยาง all terrain ครับผม นี่ครับ ไซส์ยี่สิบนะครับ ตัวนี้สวยมากสำหรับขอบยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น สองหกห้า ห้าศูนย์นะครับ ขอบ ยี่สิบ คิ้วซุ้มล้อเดิมครับ ตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อเดิม สวยมากตัวนี้ เดี๋ยวครับพาเดินดูรอบๆครับ นี่ครับ จะมีเปลี่ยนบันไดข้างเหล็กครับ ตัวนี้ครับจะเป็นของ จี อาร์ ดี ครับ แล้วก็ล้อด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นของ Oasis เหมือนกันครับ ตัวนี้ นี่ ต่อมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังที่มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี roll bar เหล็กครับ ตัวนี้ นี่ครับ เป็น roll bar เหล็กขายาวนะครับ นี่ แล้วก็ด้านท้ายครับ จะเป็นกันชนท้ายเหล็ก ตัวนี้สับกับของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นของโครเมียมครับ ตัวนี้นี่มีห่วงให้ด้วยครับ ด้านหลัง กันชนท้ายเหล็กตัวนี้มีไฟด้วยนะครับ นี่หล่อมากครับคันนี้ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันต่อครับ ตัวนี้เป็นรถรอเข้าแต่งนะครับ แล้วก็มีติดตั้งเพิ่มเติมครับ บังโคลนครับของ สี่คูณสี่ เป็นไงครับ หล่อไหมครับผม นี่ เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าต่อครับ หล่อมากคันนี้ เดี๋ยวจะทำการเอารถไปติดตั้งฟิล์มนะครับปลั๊กมาถ่ายให้ดูก่อนครับวันนี้ ใครอยากแต่งก็ทักปลั๊กมาได้เลยนะครับ ทางลิงก์ด้านล่างครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อครับ ต่อมานะครับ จะพามาดูเครื่องยนต์ครับผม นี่ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ เติมน้ำมันดีเซลครับ เติม บี เจ็ด ได้ตัวนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ สองจุดสี่ ลิตรตัวนี้ จัดเรียงมาสวยงามครับ ดูแลง่ายครับ ตัวนี้ ก็เข้าศูนย์เช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ หรือว่าใช้รถครบ หก เดือนครับผม ตัวนี้เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ ครับ ต่อมาพามาดูด้านในตัวรถกันบ้างครับผม สำหรับรุ่นที่แต่งนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นรองท็อปครับ รุ่นมิด จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ถ้าสีขาวจะราคาลดลง เจ็ดพัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับ สีขาวลดลง เจ็ดพัน บาท ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาครับ อืม ราคา แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ ตัวนี้ ตัวนี้เบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้ เดินด้ายสีขาว เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ ดูคอนโซลด้านหน้าครับ ตัวนี้จอกลางมีกล้องถอยหลังให้ครับ เซ็นเซอร์รอบคันครับ ตัวนี้ ต่อมา ดูคนนั่งด้านหลังครับ กว้างมากครับ ตัวนี้นั่งสบายครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเหมือนกันครับ ตรงกลางมีพนักเท้าแขนนะครับ ตัวนี้ สามารถเอาลงได้ ตัวนี้ มีที่วางแก้วน้ำให้ กว้างครับ ตัวนี้นั่งสบายครับ นี่หล่อมากๆครับ